สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของคุณ Shift and Drift วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะสุดล้ำแห่งปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนรอคอยกันมานานอย่าง Isuzu Cobra Pickup รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความสปอร์ต ความหรูหราและความแกร่งในหนึ่งเดียวรถคันนี้ไม่ได้เป็นแค่กระบะทั่วไป แต่ถูกยกระดับให้กลายเป็นกระบะระดับพรีเมียมที่พร้อมจะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการยานยนต์โดยเฉพาะในกลุ่มรถกระบะสายลุยและผู้ใช้งานเชิงพาณิชย์ระดับสูง Isuzu Cobra Pickup สองพันยี่สิบหก มาในดีไซน์ใหม่หมดจดที่ผสมผสานระหว่างความสปอร์ตแบบดุดันและความเรียบหรูแบบผู้บริหาร เส้นสายภายนอกมีความล้ำสมัยเสริมด้วยการตกแต่งที่โดดเด่นด้วยโครเมียมสีเข้ม ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ให้ความสว่างสูงและออกแบบในแนวที่เฉียบคม กระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูแข็งแรงและทรงพลังพร้อมโลโก้ isuzu แบบเรืองแสงในเวลากลางคืนฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีมิติพร้อมครีบระบายอากาศที่เพิ่มอารมณ์สปอร์ตส่วนด้านข้างของรถเน้นความบึกบึนด้วยโป่งล้อที่กว้างขึ้น ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่ที่ออกแบบเฉพาะรุ่น Cobra เท่านั้น ในส่วนของตัวถังมีให้เลือกหลายเฉดสี แต่สีที่โดดเด่นที่สุดคือ Black Glossy หรือดำเงาพิเศษที่เคลือบด้วยเทคโนโลยีนาโนโพลิเมอร์ช่วยให้รถดูเงางามอยู่ตลอดเวลาแม้ผ่านการใช้งานหนักๆตัวรถถูกวางอยู่บนแชสซีแบบใหม่ที่พัฒนาขึ้นเพื่อรองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและออฟโรดด้วยระบบกันสะเทือนแบบอิสระทั้งหน้าและหลังพร้อมระบบช่วงล่างที่สามารถปรับระดับความสูงได้ตามสภาพถนน หรือแม้กระทั่งสั่งผ่านแอปพลิเคชันจากสมาร์ทโฟน ด้านหลังของตัวรถออกแบบด้วยไฟท้ายแบบ แอล อี ดี tube ทรงเรียวยาวพร้อมไฟเลี้ยวแบบไดนามิกส่วนกระบะท้ายสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า มีเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางและระบบล็อกอัจฉริยะ เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยเมื่อใช้งานระบบฝาท้ายแบบ soft close เปิดเบาๆแต่ปิดแน่นหนา นอกจากนี้ยังมีระบบ Power Outlet ในกระบะท้ายที่รองรับไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สำหรับใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้านอกสถานที่ เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับความประณีตในทุกตารางนิ้ว Isuzu Cobra สองพันยี่สิบหก มาพร้อมห้องโดยสารโทนดำแดงเบาะนั่งหนังแท้แบบสปอร์ต bucket seat ที่ให้ความกระชับและสบายแม้ขับขี่ระยะไกล คอนโซลกลางออกแบบอย่างล้ำสมัยพร้อมจอแสดงผลขนาด สิบห้า นิ้ว Full เอช ดี รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อม Paddle Shift ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone อัตโนมัติและไฟ Ambient Light ที่เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ ห้องโดยสารด้านหลังเน้นความกว้างขวางและความสะดวกสบาย มีพื้นที่วางขาเหลือเฟือแม้สำหรับผู้โดยสารตัวสูงเบาะหลังสามารถพับได้หลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี และ ยู เอส บี เอ พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose ลำโพง สิบสอง ตัวที่มอบประสบการณ์การฟังระดับพรีเมียม ขุมพลังของ Isuzu Cobra Pickup สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร Turbo Twin วี จี ที ให้กำลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดพร้อมโหมด manual บวกสปอร์ตพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part Time ที่สามารถปรับโหมดเป็น สอง เอช ซี เอช และ ซี แอล ได้จากปุ่มหมุนที่คอนโซลกลางเสริมด้วยระบบบล็อกเฟืองท้ายอัตโนมัติที่ช่วยให้ขับผ่านเส้นทางสมบุกสมบันได้อย่างมั่นใจ ในด้านความปลอดภัย Isuzu Cobra รุ่นนี้จัดเต็มด้วยระบบ เอ ดี เอ เอส รุ่นใหม่ล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมช่วยประคองพวงมาลัย และกล้องรอบคันความละเอียดสูงระบบเซ็นเซอร์แบบเรดาร์บวกลิดาร์ทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการตรวจจับวัตถุรอบคัน isuzu ยังใส่ใจในด้านเทคโนโลยีล้ำยุค โดย Cobra สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Smart Key แบบ Face Recognition ที่สามารถปลดล็อกประตูและสตาร์ทรถได้ด้วยการจดจำใบหน้าผู้ขับขี่ พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงและแอปพลิเคชัน Isuzu Connect ที่ควบคุมทุกฟังก์ชันของรถผ่านมือถือได้ ในเรื่องของราคาแม้จะยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่จากแหล่งข่าวภายในคาดว่า Isuzu Cobra Pickup สองพันยี่สิบหก จะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจแตะถึง หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นท็อป Full Option ที่มาพร้อมระบบช่วงล่างไฟฟ้าและเทคโนโลยีเต็มพิกัด ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีความแรงและความหรูหรา สรุปแล้ว Isuzu Cobra Pickup สองพันยี่สิบหก คือตัวแทนของกระบะรุ่นใหม่ที่ก้าวข้ามคำว่ากระบะธรรมดาไปสู่ระดับ Smart Luxury Pickup อย่างแท้จริงเป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์คนทำงานหรือสายลุยเป็นกระบะที่ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งรถ เอส ยู วี พรีเมียมแต่ยังคงความแกร่งและใช้งานหนักได้เต็มที่ในแบบฉบับของ Isuzu ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องของเรา Chip and Drift อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่รถเด่นรถแรงในทุกๆ สัปดาห์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ